ท่านผู้ชมครับ กระบะอายุหลักเดือนเลขไมล์หลักร้อย ขับมันน้อย เหมือนเราได้รถป้ายแดงในราคามือสองเลยครับแหมโจหัวมาแบบนี้ใครสไลด์คลิปนี้ทิ้งคือพลาดครับ ลองดูสภาพกับอายุตัวรถก่อน อายุรถแค่ 3 เดือนเลขไมล์หลักร้อย แถมประหยัดเงินออกรถใหม่ได้ไม่น้อย โอ้โห คุ้มกว่านี้หาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเอาไปใช้งานแล้วจะกลายเป็นรถที่ตกยุคนะครับ เพราะว่า Mitsubishi Triton คันนี้ MODEL ปัจจุบันสเปคแบบเดียวกับที่ตั้งขายอยู่บนโชว์รูมป้ายแดงทุกประการครับ ส่วนพวกระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีให้ครบแทบจะทุกฟังก์ชันครับ เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังก็มีให้ กล้องมองภาพ 360 องศาคุณภาพก็ชัดเวอร์ไว้ใจได้ Navigator รับสัญญาณจากจานดาวเทียมก็ใช้งานง่าย เห็นกันแบบนี้แล้วอยากจะได้ก็รีบทักมาสอบถามที่ Big Up กันได้เลยครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆ ให้อีกมากมายหลากหลายรายการคุ้มเกินคุ้มจริง ๆ ครับ